บัดนี้วันที่20ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่30ที่ข้าพเจ้าในอาคาพุนคังคงขอถวายเสียงสวดสัทายายพระสัทายายธรรมพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแตคูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในพระรา่ยนเนะในบทส่วนอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน สมันตาจัก,กวาลีสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสาัทธมรมมุนิลาสัสสุนันตุสักข,ขโมคะทางสักเคกเมจารุเปสิลิสิขาราตเตจันติตาริเควิมาเนทีเปรตถีจักขามีตารุวะนาคะหานีเคหววะวัถุมหิเขตเตภุมมาจายันตุเทวะชละถาราวิสเมยักขะคันทัพระนาคา ติถันตาสันติเกยังมุนิวะละจันนังสาธาโวเมสุนันตุธรรมสวรรคารูยงพันตาธรรมสวรรคารูยังพันตาธรรมสวรรคารูยังพันตานโมตัสสะภควาตูระหะตูสมาสัมพุทสะนโมตัสสะภควาตูระหะตูสมาสัมพุทสะนโมตัสสะภควาตูระหะตูสมาสัมพุทสะ Putang selanang kaca mi tambang selanang kaca mi sangkang selanang kaca mi tuti yang pi putang selanang kaca mi tuti yang pi tambang selanang kaca yang pi sangkang selanang kaca mi tati yang pi putang selanang kaca mi tati yang pi tambang selanang kaca mi yang pi sangkang selanang kaca mi me selanang an yang putu me selanang warang itina satya jawat cina sotime hontu sapata นัตถิมสรนนังอันยังธรรมโมเมสรนนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนัสสติเมหุนตุสัพพธานัตถิมสรนนังอันยังสังโฆเมสรนนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนัสสติเมหุนตุสัพพธาเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระขาวสักเกสุวิหารติกาปีละวัตุสมิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเคนัสทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเพหีวะอรหันเตหิี ทาสาหิจะโรกธาตุหิเทวตาเยปุยณะสันนิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอาอทโคจตุนังสุทธาวาสก,กายิกันนังเทวานางันางเอตะถาโหสิอ,ญญอายังโคพระคาวะสกเกสุวิหารติกาปิระวัตุสมิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิงปัญจมัตเตหิสักภิกขุสเตหิสเเหิวาอาะอรหันเตหิ ทัศหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุยนาสันิปติตาโหติพระขาวันตังทัศนายาภิขูสังคันจะยัญยุณะมายังปิเยนะพระเขาวาเตนุปัสสังกามียามะอุปสังกมิตาวาพระขาวาตัตโตสันติเกปัญเจกะคาถาภาสีมายามาติอัถโคตาเทวตาสยัาปีนามะพระละวะปุริโสสม,มินชิตังวะาภาหังปัสสาเลยะ ภสสาลิตังบาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาสิสุเทวิสุอันตราหิตาพระขวัตโตปุระโตปัตุระหังสุอัตคโคตเทวตตาพระเขาวันตังอภิวาเทวัตตาเอกมันตังอัตสังสุเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาพระเขาวัตโตสันติเกอีมังคาทังอภัสสิมหาสมมโย ปวนาสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคาตัมหอิมังธรรมะสมัย,ยังทิทักขีตาเยวะอาปาราชิตะสังคันติอ,ตอ,อัตโขอปารถิวัตภะคะวันโตสันติเกอิมังคาถังอภา,าสิตัลาภิกขเวโหสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะคังสุสารถิวะเนตานิคะเหตะวาอินสิลิยาน,นิรักขันติ ติปันธิตาติอตโคอาปาราธิวตาภะคะวัตโตสันติเกอิมังคาฆังอภาสิเฉตวาลีขังเฉตวาวะปาลีขังอิธาลีขังโอหัดจะมะเนชาเตจะรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุวานาคติอตโคอาปาราธิวตาภะคะวัตโตสันติเกอิมังคาฆังอภพาสิเยเกยจิ อุทังสะระังคัตตาสีนาเตขามิสันติอาปยยะภูมิงปะหายะมนุสสังเทหังเทวะกายังปะลิภูเลนสันติติอธะโคพระเขาวาพิคูอามันเตสิเยภูเยนาพิเขวีทัสสัตสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนตุตาธาคับต่างทัศนายาภิคูสังขจันเยปีเตพิเขวีอันเฮสุตัตตี ตรรมทานนางอรหันโตุสมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานังอิตาปะระมาเยวะเทวตาสันิปตตาอหิสุเสยธาปีไม่หัางอิตาระหิเยปิเทปิขวีปวิสันติอนาคตาธมทานนางอรหันโตุสมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานังอิตาปะระมาเยวะเทวตาสันิปตตาภาวิสันติเสยธาปีไม่หัางอิตาระหิ อาจิคิสาาาสามีพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสสามิพิเวเทวกายานังนามานิเทลิสามีพิเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมนานสิกโรธะพาลิสามีติเอวามพักพันเตติโคเตพิคุภาควันโตปัจจโสสูงภะควาเอตตะทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสมิยถาภูม,มาตัสทัสสิตาเยสิตาสิลิขภรังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสิหาวะสันลีนาโลมาหังสาภิสัมพุนโนโอทาตามัมะนาสาภุสุธาวิปสัสนสน,นาวิลาภิญโยปัญจสเตยตววันเนกปิราทาะทวัทเวอะตะโต,าตอามันตตยิ สัทธาสาวกิศาสนีราเตธีวกายาพิกันตาเตวิชานาทะพิกขโวเตจะอาตปมมะกรุงสุตวาพุทธสัสสานังเตสัมปัตุระหูยานังอมมนุสานาทสันนังอเปกิตตัตตมัทธคุงสหัสสังอาตสัตต์ริงสัตตังอเปกิสหัสสานังอะมนุสสนะมัทธสุงอเปกินันตมะ ทักขงที่สาสภาพุตาอางหงตันจัสพังอภิญญาวะวิกิตวานะจากขุมตตาตโตอามันตะยิสัทธาสาวกิศาสนิรททัตเตธวกายาภิกันตเาตาวิชานาถภิกขะวุเจวหังอิตยิสามิขิราหิอนุสปุปัสโสสัตตะสหัสสาวะขาภุมมากะปิแล้ว วัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันณาวันโตยะสสิโนโมทามนาพิกโมพิกุณังสมิตติงวันนางชัสสหัสสะเหมมะวัฏทายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทามนาพิกโมพิกุณังสมิตติงวันนางอิเจติโสละสะสหัสสะยขานาตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทามนาพิกโมพิกุนังสมิตติงวันนาง เวสามิตตาปัญจสตายักานานตะวันนีโนยที่มันโตชติมันโตมานามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกขุงภิกุนังสมิตติงวันนางกุมพิโลราชาค่ะิโกเวปุลัสสานิเวสนังพิญยนนางสัตสหัสสังยะขานายะขานังปาริลุปาสติกุมพิโลราชาค่ะิโกโสภาคัสมิตติงวันนางปุริมันจ่าทีสังราชทาตุละโถภาษาสติ ั s <S ang, ati, ่านทัพานังอธิปต oh, ิมหาราชายาสสิสุปุตาปิต so, ah ah, ah oh, oh, ัสสะพะหาโวอิทามานามหาภพลายอิทิมโตชุติมัโตวนณวันโตยาสสินโนโมทามานาอภิกมุงพิคุณังสมิติงวันังท่าขีนัญจที่สังราชาวิลุนโหตปัสสาสติกุมพาท่านนางอธิปติมหาราชายาสสิสุปุตาปิตัสสะพะหาโวอิทามานามหาภะพลายที่มันโตชุติมัโตวนาวันโตยาสสินโนโมทามานาอภิกรมุงพิกุนังสมิติงวันัง จฉิมันจะที่สังราชวิรูปโคภาษาสตินาคนาธที่ปติมหาราชายาสัสิโสอุตาปิตัสสะพะหะวอิทามานามหาพลาัยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาพิกระมุพิกุนางสมิตติงวันนางอุตารัจจะที่สังราชโกวีโลตับภาษาสติยคันนังอธิปติมหาราชยาสัสิโสอุตาปิตัสสะพะหะวอิธามานามหาพลาัยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาพิกระมุพิกุนางสมิติงวันนาง ุริมะทิสังทัตารโธทักกินเนนาวิลุนหโกปัจจิเมนาวิรูปโคกุเวโลอุตรังทิสังจะตโลเตมหาราชาสมันตาชาตุโลทิสาทธันละมานาอัตังสุวันีกาปิละวะวัฒเวติสังมายานิวินนนทาสาคูวันจานิกาสะทามายากุเวถุเวเนถุวิทุจะวิถุโตสหะจันทโนกามเสยโทจะกินุมันทุนิมันถุจะปานาโท อุปมัญโยจะเทวสุตโตจะมาตริจิตตสินโนจะคันทัโพโพนารุปราราชาสนโสชนชโนสะโพอาคูปัญจะสิโคเจวะตัมภะรูสุริยวัชชาะาเ,เตจันเยจะราชาโนคันทับภาสหรา,าชิพ,พิโมทัมานาอภิกรมงภิคุณังสมิติงวันณนังอาทาคูนาสภานาคาสวิสาลาสาหาตัญชาก,กากรรมภารัฐ สัตระอาคูปยา,า,ายาคาสหะยติภิยามุนาทะตะรัถาจะอาคูนาคายะสิโนโเอลาวันโนมหานาโคโซปาคาสมิติงวัน,นังเยนาคานาคาาเชสหัสสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจะคูเวหาสยาเตวณมัชฌาปตาจิตตลาสุปนาอิติเตสนามังอภัยันตธา นาคาราชานะมาสีสุปนัโตเขมะมกามะกาสีิพุทโธสันหะหิวาจาหิอุปะหะยันตานาคาสุปนนาสระณะมะกังสุพุทธังชิตาวะชิละหะเทนะสมุทังอสุราสิตาพาลโตวาสาวัตเศติอิธิมัโตยัสสินกะละกัญชาว มหาพิสมะสุลาธานะเวคัสสาเปปจิตติสุจิตติจปะปภาราโทนมุจิสหะสะตันจประปลิปุตานาังสเพเวโรจานามกะสนยัยหิตตวาภลิงเสนังราหุปัทมูุปาคโมสมายุทธานิพันธ ทัดทันเตภิกขูนางสมิติงวันนางอาปจจเทวะปัทวีจเตโชวาโยตาทาขามุวะลุนาวะลุนาเทวะโ,โสโมจะยะสัสาสาสหเมตตากรุณายิกาอาคูเทวะยัสสินุทัสติทัสเตเตทสะทา,สากายาสาเพน, ication, นานตวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสินุโมทาม tailor, นาภิกขุนงังสมิติงวันนาง เวนทูจะเทวาสหะลีจะอาสัมมาจะทุเวยะมาจันทัศสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลกิตาสุริยัตสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุลกิตานคตานิปุลกิตวาอาคูมันทะพระราหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททัสเตทัสทากายาสะเพนานตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตมณามันโตยัสสินโนโมทามานาภิกขมุงภิกขนางเสมิติงวันนาง อัทาโคสหภูเทวชะละมักขิสิคารีวะอริทักาจะโลชาจะอุมาบุพะนิพาสินโนวรุณาสหธรรมะจะอัจุตาจะอเนชกาสูเลยยรุจีลาอาโคอาโควาสะวะเนสินโนทัศเตทัสทากยาสเปนนาตะมนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามนาภิกขโมภิกขุนังสมิตติงวะนาง สมานามหาสมานามนุสสมานุสุตมัคคิทาปะทุสิกาอคูอาคูมโนปะทุสิกาอาทาคูหะหะระโยเทวายเจจรโหตวาสิโนปาราคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสินโนทัสเตทัสธากายาสเพนะนัตตะวันนีโนยที่มันโตชุติมันโตมะมันโตยัสสสินโนโมทามนาพิกมุมพิกุนังสมิตติงวันังสุกากะรุมหาอารุณาอาคูเวคะนัสสาสะหะ โอทาตะไขหาปาโมคขาอาคูเทวะมิจคนาทาสัสสะธามัตาหาระคาชามิสกจัจะยัสสินโนทานะายังอาคาปัจจุนโนโยทิสาภาวิสสาติทสัตทสติทัสธากายาสเพนานัตตะวันนินโนที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตจายัสสินโนโมทามานาพิกมุงพิกุนงังสมิติงวันงังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยัสสินโน อัมพิตกาลามาสสิธาโชติมานาจะอาสวานิม,มานา,าติโนอาคูอาทาคูปารานิม,มิตาทัสสิเตทัสธากายาสเพานันตะวันนิโนโอิทิมันโตโชติมันโตวันนวสสันโตยัสสิโนบุธามานาอภิกรรมูภิกขุนางสมิติงวันนางทัสสิเตเตทเวะกิกายาสเพานันตะวันนิโนาานามันวะจย์นะอาคันชุงเยจันย์ สาสัสสะวัุทะชาติมัคีลังโอคาตินนะมะนาสวังทักขีมโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพราม,มาประมะตัตโตจะอุตาอิทามาัมโตสหสนังกุมาโรตัสโจะโสปาคาสมิติงวะนางสหัสสพรมรโรกานางมหาพรมะทิติทติอุปปันโนชุติมตันโตพิสมกากยโยยสสัสสิโสทเสทะ อิสรอาคูปัจเจกะวะสะวัตินโนเตสันจะมัชโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสภัม,มะเกมมารัสนาภิกามิปัสกัรหัส,สะมันที่ยังเอทะคันทะหะ,ะทะพันทะทะ อาคินาพันธามัตถุโวสมันตาปาริวาเลทามาโวมุนจินทะโกจินังอิติตาทะมหาสีนโนกันหาสีนังอภิสัจิปานินาตาระมหาหจาัสลังกัตาวาันนาเพละวงังยะถาปวุสโกมีคโคทนะยันโตชาวิจุกโกตาทาโสปัญจุทาวัติสังกุโทอสศัยังสวะสวะเสตันจะสัพพังอภินยะ ววิกิตาวาจะขุมมาตโตอมันตเยิสทาสาวกิศาสนาเตมาราเซนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกาโวเตตะอาตาปามะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตะระลาเคหิปะกามุงเนสัตุมัมปีอินชายุงสเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ